อ่ามาทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อมาทุกเสาร์อาทิตย์นี่หลานนะ
ใช่ครับ
นี่แบ่งยังไงเนี่ย
แบ่งก็ให้ได้ให้ได้หนึ่งฟองครับ ต่อหนึ่งถ้วย
อ๋อ
เลือกได้เลยนะครับ
แล้วนี้ใส่กี่ฟองครับเนี่ย
สี่ฟองครับในในหนึ่งในหนึ่งชาม
สี่ฟอง แล้วใครตีไข่ให้ ตีเองด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูตีไข่ด้วย
อ่าโชว์โชว์โชว์
อ่าโชว์ตีไข่นี่
โชว์ดิโลก
สี่สิบ
โอ้นี่ตีไข่มืออาชีพนะผมยังตีไม่ได้อย่างนี้คือเอาไข่กับไข่มาต่อกันอ่ะ
ใช่บางคนตีไม่ได้
อ่า นี่
แอบผักบางคนตีไม่ได้บางคนเอาถ้วยใส่
ผักเคียงได้นะครับ
อย่าว่าบางคนผมเนี่ยตีไม่ได้นะเอาไข่กับไข่มาต่อกันอ่ะ
แปด
อันนี้มีเคล็ดลับยังไงถึงอีกใบถึงไม่แตก
เออ บอกให้
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้โหมาเจออลังการงานสร้างเลยนะครับนี่
ยี่สิบกันเลยจ้า
ไข่เจียว เรียกว่ารอกันนี่เป็นแผงเป็นแถบเลยนะครับนี่
ยี่สิบกันเลยจ้า
โอ้ถามแม่ค้ากันเลยรวบรัดตัดตอนเลยครับแม่ค้าไข่เจียวอะไรครับผม
ไข่เจียวร้อน
ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะมี
ไข่เจียวทรงเครื่อง
มีชะอมปูอัดหมูสับไข่เปล่าทรงเครื่องไข่ดาวค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
เหรอครับขายยังไงครับแม่ค้า
ยี่สิบบาทหมดเลยค่ะราดน้ำพริกฟรีค่ะ
ราดน้ำพริกฟรีน้ำพริกอะไรเอ่ย
น้ำพริกเผากะปิทำเองค่ะ
ๆเลือกได้เลยครับ
น้ำพริกเผาน้ำพริกกะปิทำเองด้วยโอ้โห
มีหมูสับมีชะอมทรงเครื่อง
อันไหนไข่ล้วนคะ
แล้วก็แถมผักด้วย
ไข่ล้วน
แถม
ค่ะ
หยิบได้นี่ครับ
ผักด้วยนี่ทางนู้นนะครับ
เลือกได้เลยครับ
ค่ะ
เอาเอาเรียกกล่องหนึ่ง
ราดน้ำพริกไหมคะ
จ้าเลือกกล่องได้เลย
หรือเอาซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาอีกกล่องหนึ่งที่ชะอมและราดเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ต้องทำรองขนาดนี้คือไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ทันถ้าเกิดมาทีเดียวห้ากล่องสี่กล่องไม่ทันแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ โอ้นี่ราดกันให้อย่างนี้เลยนะ
ยี่สิบกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ยี่สิบบาท
ค่ะอันนี้ราดไหมคะพี่
เอาชะอมราดเลย
เลือกได้เลยครับ
อันนี้ราดไหมคะ
อันนั้นไม่ราดค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ยี่สิบ
ยี่สิบครับกล่องละยี่สิบ
ค่ะ
อันนี้กล่อง
หมดเลยครับยกเว้นไข่
ค่ะเพราะถ้า
แต่ราด
ดาวครับ
เกิดเขามาทีเดียวห้ากล่องสิบกล่องไม่ทันแล้ว
ราดน้ำพริกค่ะ ราดเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไข่ใบเดียวใช่ไหมครับ
ขอหน่อยได้ไหมคะน้ำพริกอะ
ใช่ค่ะได้ได้พี่ได้บอกเลย
ไข่จะไหน ครับไข่เจียวได้นะครับเลือกได้ครับ
โอ้โหลูกค้าข้างหลังผมแน่นแล้ว
แล้วก็อีกกล่องหนึ่งหน่อยเดียว
ได้ได้บอกเลย
เป็นเท่าไหร่คะ
นี่
เป็นหกสิบบาทจ้ากล่องละยี่สิบค่ะถูกค่ะยี่สิบบาทเลย
สักครู่ครับ
มันไม่มีถูกกว่านี้แล้วแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ข้าวอย่างเดียวนี่ก็เกินห้าบาทแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไข่ดาวสองฟองนี้ล่ะครับ
ไข่ดาวยี่ห้าจ้ะไข่
ยี่สิบห้าครับ
อ๋อนี่ยี่สิบห้านะ
ครับผม
ใช่ค่ะขอบคุณนะพี่ผัก
ผักเคียงได้นะครับหยิบผักเคียงได้นะครับช้อนได้นะ
ผัก ผักแถมค่ะเอาอะไรคะ
อ๋อผักเคียงแถมได้เลยนะครับ
ครับ
มีปูอัดชะอมทรงเครื่องไข่
นี่
มีผักเคียงให้ด้วยนะครับ
เปล่าราด ราดน้ำพริกเลยเนาะ แยกยี่สิบถ้าเกิดราดได้ค่ะได้
ก็ได้พี่เดียว ขอบคุณมากครับ
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบกันเลยจ้าเลือกกันเลยร้อนๆจ้า
ให้มันสนุก
นี่นี่พี่เจ้าของตลาดร้องเอง
เลือกได้เลยครับ
ยิ้ม
นะคะพี่
ตลอดไป
ยี่สิบเลยจ้าเลือกกันเลยขอบคุณมากครับพี่ผักเคียงได้นะครับพี่
ว่าความทุกข์จะมาเมื่อไร เรานั้นต้องไม่กลัว
ยี่สิบกันเลยครับข้าวไข่เจียวร้อนๆเลยจ้า
ดวงตาจะสดใส
ยี่สิบฟรีน้ำพริกกันเลยนะจ๊ะเราราดน้ำพริกให้ฟรีกันเลยจ้า
ดวงใจไม่มีกลัว ใจเราเมื่อมันสนุกสิ่งที่เจอ นั่นก็คือ
ยี่สิบกันเลย
อ๋อใส่น้ำปลาเจียวไข่สี่ใบสี่ฟองขนาดนี้นะครับ
ยี่สิบกันเลยจ้า
โอ้ยน่ารักมากนะครับนี่ บังคับไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะ
ถ้าเขาไม่อยากเราก็ไม่ไม่ไม่บังคับไปสั่ง
ชอบใช่ไหม ชอบชอบชอบดูดูท่าทางแล้วชอบ นี่นะฮะร้านไข่เจียวชื่อร้านอะไรครับพี่
เดินกันเลยทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
ร้านก้อยครับก้อย
สินค้าของเรา
ร้าน
ไข่เจียวครับ
ก้อยไข่เจียวนะ
พ่อค้าของเรา
ถนนคน
ถนน
พร้อม
เดินค่ะ
คนเดิน
บริการทุกท่าน
นะครับ
นครปฐม
นะครับอันนี้เห็นใจเห็นใจคือพอฝนตกในด้านหลังเนี่ยเราจะ
อ่า เมนูง่ายๆแต่ขายปังๆนะครับนี่นะ
drop ลงนั้น drop ลงมาเลยนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีร้านค้า
ขายที่นี่นานยัง
ขายมา
โซน
ครับเนี่ย
สิบสองปีแล้ว
มือสองนะครับ ไม่ว่าจะมี
ฮะ
สิบสองปี
ของกินแซมเข้าไปด้วยนะครับ
ที่นี่เหรอ
ใช่ตั้งแต่
เปิดมา
รองเท้ามือหนึ่งมือสองนะ
เปิดเลยครับ
โอ้นี่ยาวนานสิบสองปีเลยเหรอครับนี่
ครับ ของกินก็ยังอยู่กันนะก็ยังสู้กันนะครับขนมจีน
โอ้โห
เลี้ยงลูกจบไปแล้วค่ะส่ง
เจ๊เกียวก็ยังอยู่นะครับ
รุ่นรุ่น
ลูกจบ
ร้าน
บุกเบิก
ก็ขายข้าวไข่เจียว
น้องแว่นร้าน
เหรอ
ยี่สิบกันเลยจ้า
ของสินค้าอาหารญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ
อ๋อนี่แต่งงานกันแล้วค่อยมาขาย
มือหนึ่งมือสองนะช็อกโกแลต
หรือว่า
ห้าบาทไป
แม่ค้าไปขายอย่างอื่นแล้วพ่อค้าขายกันแล้วก็มาเจอกันใน
ชิมกันได้ตรงหน้าตึกนะครับ
มาเจอมา
ตลาด
บัวลอยนะครับบัวลอยก็สูงนะครับ
เจอกันนะครับมาได้กันตรงตลาดนี้แหละครับ
อีกคนหนึ่งขายไข่คนหนึ่งขายข้าว
แต่ มันมีพวก สินค้าปีกไก่
ใช่ไหม
ครับ
ทอดแล้วก็มีอยู่ที่นั่นหมดทุกอย่าง
เออแล้วก็เอามารวมกันเลยเ
มารวมกัน
ด้านหลังก็ยังมี
ป็นข้าวไข่
เป็นข้าวไข่เจียว
นะครับ
เจียว
ส่วน
นะ
ใช่
ด้านกลาง
โอ
ใช่ใช่
ก็ปกตินะพร้อมลุยกันนะครับ
้ใช้ได้ใช้ได้นะ นี่
ก็จะมีท่อง
นะครับ โอ้โหวางกันนี่
ห้องเฉพาะท่อง
พี่เขาใจ
บางร้านค้า
ตั้งตั้ง
เป็นแผงเลยนะ
นะครับ ก็ฝากขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ แล้ว ตรงเนี้ยที่เราผสมมันมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีแค่ซีอิ๊วอย่างเดียวครับแล้วก็มีผัก
อ๋อมีผักนะอันนี้เป็นอะไรนะปูอัด
ผักข้างล่าง เป็นใช่ครับ
อันนี้เป็นแครอทเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ ในใน
แครอทกับมะเขือเทศนะครับอันนี้ลูกสาว
หลาน
อ๋อหลาน
หลาน
ฝึกไว้ฝึกไว้รุ่นต่อไปทายาท
นะ อ๋อรุ่นต่อไปทายาทนะครับ
ใช่
ก็ส่งพ่อเขาจบไปแล้ว
คนเรานะ
ยี่สิบกันเลยจ้า
ไม่คิดเยอะนะ
ใช่ค่ะ
ใครจะคิดว่าไข่เจียวขนาดนี้ทำอาชีพได้
แฟนยังไม่เชื่อเลย
ยี่สิบยี่สิบ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
โอ้โหใคร
เลือกกันได้เลยคร
นี่นะ
ับ
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท วันนี้ฝนตกด้วยเนาะ
ใช่โหถ้าเกิดไม่ตกบาทนี้แน่นเอียดเลย
ข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้า
อันนี้แน่นเอียดเลยนะครับ แล้วข้าวอย่างนี้เราขายถุงเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบบาทจ้ะ
สิบบาทครับ
ข้าวสิบบาทนะ
จ้า
เป็นผมเอาอันนี้เลยไข่เจียวด้วยยี่สิบบาท
ใช่ใช่เลือกได้เลยครับเลือกได้เลยจ้า
นะคุ้มเลยนะครับ
อืมขอเป็นทรงเครื่องครับทรงเครื่องสองชุดครับลูก
นี่นะ แล้วผักมีเครื่องเคียงนะครับทุกคนแถมฟรี
ใช่ มีแถมเครื่องเครื่องฟรีครับ
ไม่ใช่ฟรีธรรมดานะครับใส่ใจด้วยนะครับนี่เรียกว่าความสะอาดมีพร้อม
ครับ
นะฮะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ช้อนสามารถหยิบไปได้เลยฟรีเหมือนกันนะครับ
ยี่สิบเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆเลยจ้า
นะฮะ อันนี้โอ้ยลูกสาวน่ารักมากเลยนะครับ อันนี้ตักอะไรเอ่ยหนู
ตักเลยครับ
ตักอะไรครับ
ทรงเครื่องค่ะ
โอ้ยนี่ขยันแต่เล็กเลยนะ
ฝึกไว้ฝึกไว้
ช้อนค่ะ
ฝึกไว้ อ๋ออันนี้เป็นคนเจียวให้ใช่ไหม
เป็นคนตีไข่ให้ครับ
เออเป็นคนตีไข่ตีไข่ให้
เป็นคนใส่เครื่อง
ยังไม่ทันค่ะทำคนเดียวไม่ทัน
นะครับ นะ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็อาจจะถ่ายได้แค่มือเด็กนะครับ
ยี่สิบกันแล้ว
บางที มันเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนของ
บางทีมันไม่สะอาด
เอ่อไม่ใช่ฮะบางทีเด็ก เด็กเนี่ยเราเอาใบหน้าลงบางทีมันไม่ได้มันมันอ่ะมัน
ไม่ได้ อ่าฮะยี่สิบกันเลยครับข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้ะ
เขาเรียกว่าละเอียดอ่อนเอาเป็นว่าวันนี้ดูมือไปก่อนนะ
ข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้า
อีกสิบแปดปีค่อยมาดูหน้า
ใช่
นะครับนี่
ยี่สิบกันเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้า
น้องน่ารักมากเลย ขยันจังนะ
เลือกกันได้เลยนะครับ
เขาเขาให้อะไรหนูเนี่ย เขาให้กี่บาทวันหนึ่ง
ให้ค่าแรงเท่าไหร่
ยี่สิบ โอ้ข้าวกล่องหนึ่งเนาะพอไหม
พอไหม พอไหมคะไม่พอ
นี่ แล้วแล้วทางนี้เสร็จแล้วโอ้นี่เจียวไข่
แล้วก็แบ่งครับ
อ๋อแล้วก็อ๋อมีแบ่งด้วย
แบ่งใช่
เอาเอาชะอมก่อน
แบ่งใส่ถ้วย
เขามาช่วยทุกวันไหม
อ่ามาทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อมาทุกเสาร์อาทิตย์นี่หลานนะ
ใช่ครับ
นี่แบ่งยังไงเนี่ย
แบ่งก็ให้ได้ให้ได้หนึ่งฟองครับ ต่อหนึ่งถ้วย
อ๋อ
เลือกได้เลยนะครับ
แล้วอันนี้ใส่กี่ฟองครับเนี่ย
สี่ฟองครับในในหนึ่งในหนึ่งชาม
สี่ฟอง แล้วใครตีไข่ให้
ราดฟรี
ตีเองด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูตีไข่ด้วย
อ่าโชว์โชว์โชว์
อ่าโชว์ตีไข่นี่
โชว์ดิลูก
สี่สิบ
โอ้นี่ตีไข่มืออาชีพนะผมยังตีไม่ได้อย่างนี้คือเอาไข่กับไข่มาต่อกันอ่ะ
ใช่บางคนตีไม่ได้
อ่านี่
บางคนตีไม่ได้บางคนมาช่วยขาย
ผักเคียงได้นะครับ
อย่าว่าบางคนผมเนี่ยตีไม่ได้นะเอาไข่กับไข่มาต่อกันอ่ะ
แปด
อันนี้มีเคล็ดลับยังไงถึงอีกใบถึงไม่แตก
เออ บอกให้บอกให้น้าฟังดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาเขาเห็นเราทำเขาจะทำได้อย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นี่ กี่ขวบแล้วครับ
กี่ขวบ กี่ขวบคะ
เท่าไหร่นะ
แปดขวบครับ
แปดขวบนะแปดขวบก็ปออะไรแล้วเนี่ย
ปออะไรครับ นี
เอ่อปสองอืมทั้งเรียนแล้วทั้งมาช่วยทำงานด้วยนะแล้วทั้งนั้นน่ะตีไข่เสร็จแล้วก็ไปล้างมือเช็ดมือนะครับทุกคนนะ อย่าดราม่าเด็กนะครับ <laughs> นี่ อ๋อใส่น้ำปลาเจียวไข่สี่ใบสี่ฟองขนาดนี้นะครับ
ยี่สิบกันเลยจ้า
โอ้ยน่ารักมากนะครับนี่ บังคับไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะ
ถ้าเขาไม่อยากเราก็ไม่ไม่ไม่บังคับให้ทำ
ชอบใช่ไหม ชอบชอบชอบดูดูท่าทางแล้วชอบ
ถ้าไม่ทำเขาไม่ไปไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอา
ง่วงนอนก็เลิกเลยใช่ไหม
ยี่สิบกันเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้า
นะยิ้ม
แต่เขาจะติดจะติดพี่พี่คนนี้มากกว่า
เออนะ
เลือกกันได้เลยครับข้าวไข่เจียวร้อนๆครับ
ดังนั้นก็อันนี้คุณตาปะ
เป็น
คุณตา
เป็น เป็นโอ้โหกับย่า
อ๋อเป็นปู่กับย่านะเป็นปู่อ๋อปู่
ยี่สิบกันเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้า
แสดงว่าลูกของลูกชาย
ใช่ลูกของลูกชายครับ
นะ
เลือกได้เลยนะจ๊ะร้อนๆจ้าข้าวไข่เจียวยี่สิบเลยจ้า
ข้าวไข่เจียวยี่สิบเลยนะครับ น้ำพริกเราแบ่งขายถ้วยเท่าไหร่ครับนะ
ร้านน้ำพริกฟรี
ยี่สิบบาทค่ะถ้าเกิดบางคนไม่พอ
น้ำพริกถ้วยละยี่สิบ
แต่ว่าเราก็ ราดให้เต็มที่เลยอะเราถามลูกค้าเลย
อ๋อเมื่อกี้นี้
ไม่หวง
ยี่สิบกันเลยจ้
เมื่อกี้นี้ให้ผมไป
ไม่หวง
า
กินน้ำพริกอร่อยมาก
ค่ะ
อันที่เราทำเองครับ
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
เราทำเองเราทำเอง
ปั่นเองด้วยทำเองด้วยนะฮะ
ทำเองอ่าฮะ
ไม่หวง บางคนเขาจะหวง
ยี่สิบกันเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆเลยจ้า
ข้าวไข่เจียวร้อนๆยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลยนะครับ ผมว่าป้ายมันสูงไหมนะเลขยี่สิบอ่ะ ลูกค้ามองไม่เห็น
โอเค
เอาป้ายเอาป้ายเล็กมาหนีบมาหนีบหน่อย
มานี่เนาะข้างใต้นะครับโอเค
อ่ามาหนีบมันต่ำ บางทีรู้สึกว่าคนเขาเดินผ่านแล้วเขาคิดว่าสามสี่สิบบาทอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่จะมีลูกค้าประจำเลยพี่เห็นปะ
แล้ว
เลือกได้เลยครับเลือกได้เลยครับ
อ๋อใช่ครับ แต่เราต้องเผื่อลูกค้าไม่ประจำด้วย
ยี่สิบเลยครับข้าวไข่เจียวร้อน
เออ
ร้านน้ำพริกฟรีนะคะ
นะราดน้ำพริกฟรีเลยนะครับ เป็นพ่อค้าใช้น้ำมันอย่างดีด้วยนะครับทุกท่าน
ใช่ค่ะ น้ำมันใหม่เอี่ยม
น้ำมันไม่เอี่ยม
น้ำมันหมูก็ไม่เอา
เอ่อน้ำมันเจเนี่ยนะ
น้ำมันเจครับ
เอ อเป็นเจด้วยนะครับ
เผื่อทุกคนทานได้อะครับที่เป็น
อ่าฮะ
ที่เป็นมุสลิมอะไรอย่างเงี้ย
เออนะครับใช่
อ่าฮะ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่น่ารัก
โอ้นี่ก็
ยี่สิบบาทจ้า
นะครับ อย่าลืมนะทุกร้าน
เลือกได้
ยี่สิบ
ค้าเรา
เลยนะ
บาทนะครับ
พร้อมบริการนะครับที่นี่
ครับ
ไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีเต็นท์
ยี่สิบกันเลยจ้าเลือกกันเลย
เบเกอรี่นะครับเค้กเบเกอรี่รองเท้านะครับด้านหน้าจะเป็นมินเน
ไข่เปล่า
ร้อนๆกันเลยจะยี่สิบกันแล้วจ้า
ตนะครับรองเท้าหัวโตที่เราใส่กันเนี่ยนะครับรองเท้าผ้าใบนะครับก็มีนะครับพวก
ข้าวไข่เจียวร้อนๆกันแล้วยี่สิบฟรีน้ำพริกกันเลยนะจ๊ะร้านน้ำพริกฟรีกันเลยนะครับเลือกได้นะครับ
ไข่เตา ปลาหมึก ปลาหมึกทรงเครื่องนะครับแล้วก็ร้าน
มีหมูสับมี
บาท
ยำลูก
ชะอมมี
จ้า
ชิ้นก็ยังยังมีกันนะครับ
ทรงเครื่องไข่เปล่าปูอัดกันเลยนะครับผม
ยำหลากหลายก็อยู่
ร้อนๆนะพริกสองแบบ
ปูอัดชะอม
ข้างหน้านะ
ร้านได้ฟรีนะ
ทรงเครื่องไข่
ครับไล่กันไปนะครับ
ครับ
เปล่า
ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว
ได้จ้า
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงริมฟุตบาทฝั่งริมคลองก็ยังอยู่รองเท้ามือหนึ่งเสื้อผ้าแฟชั่นไล่มาเรื่อยๆมีหมดนะครับ
ปูอัดกับชะอมนะครับเดี๋ยวทำให้เลยครับขอไข่หนึ่งฟองครับลูกปูอัดกับชะอมจ้า
มีเกี๊ยวซ่าก็ยังอยู่
อ๋อสั่งได้เลย
สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
ตรงนี้นะครับ ขนมจีนทุกร้านค้านะครับของเจ๊ก้อยที่อยู่นะครับ
กล่องเดียวนะครับ ปูอัดกับชะอมกล่องเดียวนะครับ
ราดไหมราดน้ำพริกไหม
เจ๊เปียวก็อยู่ด้านหลังนะครับเส้นตายายก็ยังอยู่นะครับ
เลือกได้นะครับ
สลัดคุณโต้งยังอยู่นะครับเครื่องประดับตางๆร้านน้องแตนร้านน้องเนสนะครับ
คุณลูกค้าครับ ดูน้องทำก็เพ่ลินแล้วอร่อยแล้วใช่ไหม นี่
กาแฟวันนี้ในเตรียมมาแล้วกลับมาแล้วนะครับ
ปูอัดกับชะอมครับปูอัดกับชะอมนะครับโอเคครับผักเคียงได้นะครับ
กาแฟสดนะครับของเมื่อก่อนนะครับไปชิมกันได้นะครับ
เอาอะไรนะครับ
น่ารักมาก
เลือกผลิตภัณฑ์เลือก
เหมือน
ลูกค้า
เลือก
กันนะครับ
มอง
ได้เลยนะครับ
เป็นสองลูก
ลูกค้ามองด้วยด้วย
บางคนบอกว่ากินกาแฟกลางคืนแล้ว
ปูอัดกับชะอมสองลูกโอเคครับ
เอ่อปูอัดกระชะอมนะฮะ
ไม่หลับ
จ้าอีกถ้วยหนึ่งลูกต๊อกไข่เลยครับ
ผมเถียงเลย คือบางครั้งมันมีคาเฟอีนนะครับ
กล่องละยี่สิบจ้า
แต่บางครั้งกาแฟก็ทำให้หลับนะจริงๆบางครั้งก็ต้องบอกก่อนนะครับ
โอเคครับใส่ซอสยังครับ ยังนะครับผม
จะจะเราเลือกกินกันได้เลยนะครับทานร้อนเย็นแล้วแต่นะครับ
โอเคครับ
ช้อนผักหยิบได้นะ
ถ้าสุขภาพหน่อยก็
ยี่สิบกันเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆจ้า
ไม่ต้องใส่ครีมเทียมหรือนมประมาณนี้นะครับ
เลือกกันได้เลยนะจ๊ะยี่สิบจ้า
ร้าน สู่บ้าบินนะครับบ้าบินด้านหน้า
ยี่สิบบาท
ครับผมยี่สิบฟรีน้ำพริกก็เลยจะเลือกกันเลย
ด้านหลังตรงกลางมีหมดนะครับ โอ๊ตหมูพะโล้ก็ยังอยู่กับเรานะครับ
ร้อนๆจ้าร้อนๆเจียวกันใหม่ๆแล้ว
ทานน้ำสดนะครับทานน้ำสด
เอาซอสมะเขือเทศนะ
ของพี่กู้นะครับก็ของน้องต้นนะครับก็ยังอยู่นะครับ
ยี่สิบกันเลยจ้า
เลือกชมได้หลากหลายเลยนะครับ ซูชิน้องแฮกซูชิคุณเอห้าบาทนะครับอยู่ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะครับเลยสะพานเล็กทางหน้าเขาโรงน้ำแข็งก็ยังอยู่กันนะครับ
ยี่สิบกันเลยจ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆเลยจ้า ร้านน้ำพริกฟรีกันเลยนะครับ
สินค้าหลักๆนะอยู่กันแทบจะครบนะครับ เคบับของเจ้าของก็ยังอยู่นะครับ
ข้าวไข่เจียวร้อนๆกันเลยจ้ายี่สิบกันเลยจ้า
อีผลไม้รวมนะครับอ้อมีปัง
ร้านน้ำพริกฟรีกันแล้ว
ท้ายนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็รวยเหมือนพ่อค้าแม่ค้านี่เลยนะครับผมนะครับ
สาธุ
ไม่เลือกอาชีพ ไม่มีอดนะครับผมนี่นะร้านนี้นะ
ค่ะ
ง่ายๆแต่ขายดีขายดังขายปังๆเลยนะวันละ
ค่ะ
แปดเก้าแผงเลยนะครับไข่นะครับคลิปหน้าเจอร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกอย่างสม่ำเสมอนะครับฝากด้วยนะครับร้านไข่เจียวอะไรนะ
ครับสั่งได้เลยนะครับ ครับถุงหนึ่งครับ
ไข่เจียวก้อยถนนคนเดินนครปฐมค่ะ
สองถุงครับมาเลยครับพี่ด้านนี้เลยครับ
ก้อยถนนคนเดินนครปฐมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบบาทจ้า
ถุงละสิบบาทเหรอคะ
ถุงละสิบบาทจ้า
ไข่เปล่านะครับ
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้